โหลพี่เกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปูเป้สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยค่ะ
สัปดาห์นี้เจอพี่เกด2รอบเช่นเคยนะคะ วันจันทร์และวันศุกร์ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดเกริ่นล่วงหน้าก่อน เพราะว่ามะรืนจะเป็นวันแห่งความรัก Valentine's Day นะคะ แต่ทีนี้หลายๆคนที่เขาอาจจะโสด คือเพิ่งเลิกกับแฟนหรือว่าโสดมานานแล้ว บางคนอย่างปูเป้เฉยๆ
อืม
ก็วาเลนไทน์ก็วาเลนไทน์ก็โอเค มันก็เหมือนตอนเด็กๆที่เราอยู่โรงเรียนแล้วเพื่อนก็จะเอาสติกเกอร์หัวใจมาแปะมีให้ดอกไม้คุณครูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ช่วงชีวิต
ค่ะ
บางคนก็ชิน แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกจี๊ดในใจพี่เกดจี๊ดที่ว่านี้คือเหมือนกับอาจจะเพิ่งเลิกราไป
อืม
แล้วแบบโหดูซิแล้วมะรืนเนี้ยคือแบบเราคิดแผนเอาไว้ว่าเราจะไปอะไรอย่างนี้แต่เราดันเลิกซะแล้ว หรือบางคนก็คือโสดแล้วก็รู้สึกเซ็งเหม็นความรักอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาปรับจิตปรับใจกันหน่อยพี่เกดหัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยมันตอกย้ำให้รู้ว่าเฮ้ยใจเย็นๆคำว่าไร้คู่ไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะไร้ค่านะ
อื้อฮือคำคมบาดหูมากเลยใช่ค่ะ
ฮะ
มีคุพี่เกดว่านะสถานะไม่ได้บ่งบอกว่าชีวิตของใครสำเร็จกว่าใครหรือดีกว่าใครหรือด้อยกว่าใครจะเป็นโสดเป็นม่ายมีคู่มีความรักนะพี่เกดว่าทุกอย่างมันสร้างคุณค่าให้กับตัวเราได้เสมอเลยค่ะเป้
ค่ะ
อย่างสมมติตัวเป้เนี่ยพี่ก็มองว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้แบบใช้ชีวิตได้น่านับถือมากเลยกล้าไปเที่ยวคนเดียวถ่ายรูปสวยๆออกมาก็ได้คุณค่าที่พี่มองเห็นคือ enjoy life พี่เกดว่าคุณค่าของชีวิตอะค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรา enjoy กับชีวิตขนาดไหนและทุกครั้งที่สมมุติว่าบางคนเหม็นความรักนั้นมันคือบ่จอยเนาะอารมณ์บ่จอยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ความมีคุณค่าในตัวแบบว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่มันควรมีคุณค่าอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันก็เริ่มลดลงไปดังนั้นแล้วอะค่ะไม่ได้มีความรักก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตเราจะต้องแบบหมกไหมเพราะว่าไปเกลียดหรือเหม็นขี้หน้านะแต่ว่าถามว่าความรู้สึกพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ไหมพี่เกดว่ามันก็เกิดขึ้นได้เพราะบางคนมันก็โพสต์จนน่ารำคาญฟีดตอนนี้นะคะมันก็ขึ้นกันเยอะจนเกินไปปัญหาไม่ใช่ใครอวดเกี่ยวกับความรักที่เขามีแต่ปัญหาที่มีเกิดจากใจที่ไม่ชอบของตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบ่จอยอะค่ะบ่จอยมันก็ตรงข้ามกับคำว่า enjoy นะมันก็ต้องกลับมาหาวิธีแหละว่าสุดท้ายแล้วอะเราจะเพิ่มคุณค่าเพิ่มสิ่งที่มีค่าลงไปให้กับชีวิตหรือลมหายใจเราได้ยังไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไร้คู่นะคะถึงได้บอกว่าคำว่าไร้คู่บางคนเลือกที่จะไร้คู่บางคนถูกทำให้ไร้คู่นะคะแล้วแต่เลยว่า
ค่ะ
อย่างคนที่ถูกบอกเลิกก็อาจจะเจ็บหน่อยนะคะสิ่งที่ต้องจัดการก็คือหัวใจของตัวเราเพราะอย่าลืมว่าหลังจากที่เลิกไปแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่มีค่าที่อยู่เหลืออยู่เนี่ยก็คือตัวเราหัวใจเราและทุกอย่างที่เราจะแบบดำเนินการไปเราจะทำนู่นทำนี่ไปอะไรก็ตามที่เราจะทำคือสิ่งที่จะเติมเต็มคุณค่านะคะมูลค่าให้กับชีวิตเราเรายังมีร่างกายมีลมหายใจมีตัวเราเนี่ยค่ะที่ยังจะก้าวเดินต่อไปได้นะคะสมมติว่าถูกบอกเลิกไปเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ต้องจัดการก็คือหัวใจที่เสียหายและตอนนี้แบบเสียดายพิซซ่าบ้านเราไม่มีเนาะเหมือนข่าวที่เป้ส่งมาให้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืม ค่ะ อืม เดี๋ยวเล่าให้ฟังในชั่วโมงหน้าแต่เอาเป็นว่าอันนี้ไม่ใช่ที่เมืองไทยแต่ที่เมืองนอกค่ะพิซซ่าฮัทเขาจะมีส่งพิซซ่าถ้าเกิดคุณอยากบอกเลิกในวันวาเลนไทน์
อ๋อ
อันนี้ดิฉันว่ามันโหดร้ายเกินไปดีแล้วไม่ได้นำโปรแกรมหรือว่าแคมเปญนี้เข้ามาในเมืองไทยเมื่อคนจะ กรี๊ดใส่นะนึกภาพแบบคุณได้รับพิซซ่าเปิดออกมาแบบเป็นหัวใจแตกสลายอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> เพราะว่าหน้ากล่องมันมีสกรีนเป็นรูปหัวใจแตกสลายมีสถิติที่น่าสนใจพี่เกดคะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการโสดเนี่ยบางคนก็เลือกที่จะโสดเพราะมันสบายใจ
อืม
Generation Y ฟังสิคะว่าถ้าคุณเกิดในช่วงปีอย่างปูเป้อะคือไม่ X ก็ Y พี่เกดเพราะว่าในบางแหล่งเขาบอกว่า
อา
2523 คือปีสุดท้ายของ Gen X แต่บางแหล่งเขาก็บอกว่า
โอ้
Gen Y คือเริ่มด้วย 2523 จนมาถึง
อืม
2543 ถ้าคุณเกิดในช่วง 20 ปี 23 ถึง 43 เนี่ยกรุงเทพธุรกิจเขาบอกว่าคุณอยู่ใน Gen Y ค่านิยมของสาวสาว
ค่ะ
Gen Y เนี่ยเปลี่ยนไปพี่เกดบอกว่า
อืม
ครองตัวเป็นโสดไม่สมรสไม่มีลูกก็คือมุ่งทำงานเพื่อประสบความสำเร็จนะคะและนอกเหนือจาก Gen Y แล้วGen Z นะตอนนี้เขาก็ตามเรามาติดๆนะเขาก็เลือกที่จะไม่อยากมีลูกเพราะอะไรคืออยากเน้นไปที่ความสำเร็จความก้าวหน้าเก็บเงินให้ชัวร์ก่อนนะคะแล้วค่อยดูและที่สำคัญอีกหนึ่งปัจจัยเลยก็คือเรื่องของมีลูกเนี่ยสภาพเศรษฐกิจทุกอย่างที่มันแพงขึ้นค่าครองชีพ
อืม
เรียนไปสมมุติตั้งแต่เด็กจนโต10กว่าปีบางคนไปต่อโทต่อเอกแต่ฐานเงินเดือนมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราลงทุนไปคือเขามองรอบด้านแล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราก็เป็นโสดแล้วมีแฟนก็ดีไม่มีก็ได้เพราะยุคนี้มันก็จะมี
อืม
option อื่นๆเช่นไปคุยไปนัดเจอกันขำๆถ้าไปต่อไม่ได้ก็ bye bye กันนะคะหรือว่าอาจจะมี
อืม
สถานที่ที่มอบความบันเทิงเฉพาะด้าน
ค่ะ
สำหรับหญิงและชายอยู่แล้วคน Generation Y เป็นต้นไปก็เลยไม่ค่อยใส่จิ้วใส่ใจแม้รัฐบาลจะประกาศช่วยมามีลูกกันเถอะอย่างเงี้ยพี่เกด
โอ้โฮ อืม พี่เกดมองตรงนี้เลยนะว่าสิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนออกมาคือเขาคิดรอบด้านแล้วเขาหาชีวิตที่ใช่ของตัวเขาให้เจอค่ะอย่างสมมติเป็น Gen X อย่างพี่เกดเนาะ 2518อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พี่เกดเป็น Gen X ละอย่างในรุ่น Gen พี่เกดเนี่ยก็คือก็คงแบบว่าเป็นยังมีค่านิยมของการที่แบบมีใครสักคนเอาไว้ดูแลนะคะแต่พี่เกดก็จะเป็น
ค่ะ
Gen X ในประเภทที่ว่าก็คือไม่ได้คิดจะมีลูกสำหรับตัวพี่เกดเนาะแล้วก็คิดอย่างเงี้ยเหมือนกันว่าเฮ้ยความสะดวกในการแล้วก็ความ
ค่ะ
enjoy ในการใช้ชีวิตของเรามันอยู่ที่จุดไหน
อืม
อย่างเพื่อนบางคนเนี่ยเขาก็จะมีนะคะเขาก็บอกว่าเขาอยากให้ชีวิตครอบครัวมันสมบูรณ์แบบเขาต้องการมีลูกต้องการแบบมีความอาทรเอาไว้ดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เกดว่าความใช่ของชีวิตของแต่ละคนเนี่ยค่ะมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจุดใหญ่ใจความอย่างที่เป้เล่ามาเลยเขามองแล้วว่าเขาว่าอย่างนี้คนไร้คู่เขาคิดแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันมาตกนะคะอยู่ที่คำว่า
ค่ะ อืม
enjoy กับชีวิตของตัวเองใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือกแล้วก็ดีไซน์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือชีวิตของเราแล้วฉันสามารถมีความสุขกับลมหายใจได้ในทุกๆวันถ้าฉันมีคู่แล้วฉันจะต้องเป็นคนระแวงคู่เป็นคนที่แบบทุกข์เหลือเกินเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหหงุดหงิดง่ายนะคะจากเป็นเคยเป็นผู้หญิงที่น่ารักอยู่ๆก็ปากคว่ำตาขวางได้แทบทั้งวันเนี่ยนะคะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเขาก็เลยเลือกที่จะ
ค่ะ อืม
bye bye แล้วก็ go on ไปกับชีวิตที่แบบเหมือนโสดสนิทนะคะแต่ว่าจิตใจกลับสนุกสนานหลายๆคนคือคนโสดเนี่ยสำหรับตัวพี่เกดที่พี่เกดเป็นคนที่มีชีวิตคู่มา24ปีเนี่ยพี่เกดก็มองว่าอิสระดีเนาะจะไปไหนก็ไปได้เลยไม่ต้องเกรงใจคู่ตัวเองเพราะอย่างทุกวันนี้พี่เกดเนี่ยจะไปสวดมนต์ไปตามหลวงตามาไปทีเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยพี่เกดก็ยังเกรงใจคุณแฟนเลยว่าโอ้ทิ้งเขาไปนานนะคะแล้วในความเกรงใจนั้นนะคือมันก้าวข้ามผ่านความระแวงมาแล้วอะค่ะเพราะว่าอาจจะชราภาพขึ้นจนถึงอยู่ในจุดที่แบบว่าขี้เกียจเหนื่อยใจกับเรื่องอะไรพร้อมกับเราได้ฝึกใจด้วยดังนั้นแล้ว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนหรืออะไรที่เกิดขึ้นกับเราพี่เกดอยากจะบอกทุกๆคนในทุกๆวันทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราคือสิ่งที่ดีและสิ่งที่โชคดีเสมอ
ค่ะ
ถูกบอกเลิกในวันนี้
ค่ะ
ก็เราก็จะดีกว่าเราได้มีโอกาสหาคนใหม่เร็วขึ้น
ค่ะ
เราได้มีโอกาสเป็นโสดและสนุกกับชีวิตที่เป็นโสดของเราเร็วขึ้นนะคะสมมุตินะพี่เกดบอกบางคนโอ๊ยทำไมต้องมาบอกเลิกก่อนวันวาเลนไทน์ต่อให้เป็นหลังวันวาเลนไทน์เราก็จะแบบเพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์มาแค่ไม่กี่วันเองทำอย่างนี้กับดิฉันได้อย่างไร
อืม อา ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราจะหาข้ออ้างมาสนับสนุนความผิดบาปที่อีกคนนึงมาบอกเลิกเรานะคะแต่เรากลับไม่ได้มองว่าเอ้ยเรื่องราวมันเป็นมายังไงสุดท้ายแล้วมันก็คือการที่แบบเดินคู่กันแล้วมันไม่สนุกมันไม่มีความสุขมันไม่มีความสะดวกใจสบายใจอีกแล้วก็เลยได้อาจจะเลือกกันไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องไปคือถามว่าไม่ต้องไปเสียใจนะไม่เป็นไรค่ะจะรู้สึกเสียใจพี่เกดไม่ว่าแต่ก็ในทุกๆวันอย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้หาความสุขมาใส่พื้นที่ในหัวใจเราบ้างเพราะหลายๆคนเนี่ยเอาทั้งใจเนี่ยเทไปให้กับความเศร้าความน้อยความคิดมากนั่งวกวนนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนี้คิดไปด้วยก็ไม่เป็นไรพี่เกดว่าแต่ละคนฝึกมาไม่เหมือนกันเนาะเรายังมีความเขาเรียกความเคยชินหรือพรสวรรค์ในการที่จมอยู่กับอารมณ์แย่
อืม ค่ะ
แต่ขอให้เบียดพฤติกรรมบ้าๆเข้าไปเหมือนที่พี่เกดเคยแชร์บ่อยๆอย่าให้สมองหรือฮอร์โมนของเรามันเสียหายอย่าให้คอร์ติซอลหลั่งเยอะเกินไปนะคะใช้ body language หรือหาอะไรทำบิดจุดโฟกัสให้ร่างกายมันได้รู้จักทำอย่างอื่นนะคะสมองมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงจะอกหัก 100% ดีหรือแค่ 80%
อืม
อันนี้ค่ะก็ส่งกำลังใจให้ดังนั้นแล้วคำว่าไร้คู่สำหรับคนเลือกที่จะโสดก็พี่เกดก็ถือว่าฉลาดในการใช้ชีวิต
ค่ะ
คนมีคู่และเลือกที่จะมีรักก็เป็นความฉลาดในการใช้ชีวิตเพราะแต่ละคนสามารถดีไซน์ชีวิตที่มีค่าของตัวเองได้อยู่แล้ว
ค่ะ
การที่แบบว่าบางทีเราจะไปหมั่นไส้คนนั่นที่มีคู่คนนี้ที่แบบ บางคนมีคู่ก็ไปถากถางคนที่แบบไม่มีใครอะค่ะว่าแบบโอ๊ยแก่ป่านนี้เรายังหาใครเอาไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
คือจริงๆไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินชีวิตใคร
อืม
ดูแลและรับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้มันราบรื่นเรียบร้อยพี่เกดว่าดีที่สุดนะคะหลายๆคนแบบบางคนพอถือกระเป๋าดีก็มองเอ้ยนี่หิ้วถุงผ้า ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาถุงผ้าเขาก็ใส่ของได้เท่าๆกับกระเป๋าแบรนด์เนมของเราเนี่ยแหละดังนั้นเขาพอใจในแบบไหนเพราะฉะนั้นคำว่าไร้ค่านะเพราะหลายๆคนเนี่ยเอาชีวิตเพราะพี่เกดก็เจอเคสมาเหมือนกันนะคะเอาชีวิตไปผูกติดกับการที่จะต้องแบบว่าเหมือนมีเพื่อนชื่อสามีเสียตัวไวๆอะไรให้ได้เลยนะคะคือ
ค่ะ
ความสุขในชีวิตมันหายไปเพราะลืมเพียงอย่างเดียวลืม enjoy กับชีวิต
อืม
นะคะอยากมีแฟนอยากหาคู่พี่เกดว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยนะอยากมีแฟนอยากหาคู่ทำเลยค่ะแต่ต้องด้วยหัวใจที่เรารู้สึกโอเคไม่ใช่แบบว่าจะมีไหมว่าจะหาได้ไหมว่ายังไงล่ะทำไมอะทำมาตั้งหลายอย่างแล้วทำไมยังไม่ได้สักทีหมอดูก็ทักมาเยอะแล้วอันเนี้ยมันขาดทุนชีวิตของเราสร้างคุณค่าสร้างความมีค่านะคะและสร้างกำไรได้ในทุกๆวันแค่ในทุกๆเรื่องเนี่ยเริ่มต้นด้วยหัวใจที่แบบแข็งแกร่งได้สักครึ่งหนึ่งของเป้ก็ยังดีเนาะเพราะว่าเป้นี่แบบ
ค่ะ อืม โอ้
สายแซ่บจริงๆสำหรับพี่เกดอ่ะเป้
ค่ะ คุณจักริดบอกว่าไม่อยากมีคู่เพราะไม่อยากเสียตัวตนหมายถึงว่าเสียความเป็นตัวเองอันนี้เนี่ยจริงๆปูเป้คิดว่าเราคุยกับคนที่จะมาคบหากับเราได้นะ ส่วนหนึ่งคือการคบกันบางคนอาจจะไม่เผยให้หมดปูเป้คิดว่าถ้าตัดสินใจจะมาเป็นแฟนเราคุยกันโดยเฉพาะอย่างสมมุติอะวัย20ต้นๆหรือว่าน้องๆในวัยรุ่นวัยใสอย่างเนี้ยคือคุยกันไปเลยว่าอนาคตเป้าหมายเราอยากเป็นอย่างนี้1
ค่ะ
2 3 4เราอยากไปเรียนต่อในสาขานั้นเอ้ยเราไม่อยากอยู่กรุงเทพเรารู้สึกค่าครองชีพกรุงเทพแพงไป
อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นปัจจัยแล้วคุณ list มาเลยแล้วดูซิว่าสิ่งที่เรากับเขาต้องการนะมันไปในทิศทางเดียวกันได้ไหมเพราะว่า
อืม
เห็นมาว่าบางคู่คือแบบมันเริ่มด้วยความรักแต่ไม่ได้ดูว่าชีวิตน่ะมันจะเดินไปเป็นเส้นตรงด้วยกันหรือว่าบางคนอาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วพอถึงเวลาคบกันไปแล้วก็เอ้ยเป้าหมายเรามันคนละอย่างแล้วมันก็จำใจที่ต้องแยกกันเพราะว่าอยู่ต่อไปก็ทะเลาะ
อืม
อย่างคุณจักริดเนี่ยที่บอกว่าไม่อยากสูญเสียความเป็นตัวเองคุณจักริดก็ต้องบอกเขาไปถ้าอยากจะคบกับใครปูเป้คิดว่านะว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้เป้าหมายของเราอนาคตเราอยากจะทำยังไงยังไงแล้วดูซิว่า
ค่ะ
อนาคตของคุณไปในทิศทางเดียวกันได้ไหมมันจะรอดไหมเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นการเหมือนกับ พยายามพูดให้อีกคนอยู่และท้ายที่สุดมันก็ไม่ใช่ตัวตนของเรามันก็ไม่สบายใจด้วยกันทั้งคู่นะพี่เกด
จริงการเปลี่ยนตัวเองเนี่ยคือมันเหนื่อยมากคือการเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันจะต้องบอกว่าต้องอย่างนี้ก่อนว่าความเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ในแง่ที่แบบว่าฉันรักความอิสระในด้านเลวร้ายยกตัวอย่างเช่น
อืม
ติดเพื่อนงอมแงม
ค่ะ
ไม่สนใจดูแลแฟนเลยนะคะหรือว่าแอบเป็นคนที่ชอบสนุกสนานคุยกิ๊กกับสาวอย่างเงี้ยสมมติเนาะเป็นคนชอบคุยกับสาวแต่ไม่ได้มีอะไรแต่ชอบคุย
อ่ะอืม ค่ะ
มันต้องดูตัวตนตรงนี้ด้วยแต่พี่เกดก็มั่นใจแหละว่าพอถึงเวลาแล้วตัวตนของพวกเราอะค่ะถูกปรับได้แต่ไม่ใช่ถูกเปลี่ยนนะคะเราสามารถปรับหาคนที่เรารักได้อยู่เสมอนะคะว่าถ้าเรารู้สึกว่าอย่างสมมติพี่เกดเป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่ก็แล้วกันสมมติเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วแฟนบอกว่าแต่ถ้าแต่งงานกันแล้วอะไม่อยากให้สูบบุหรี่เลยแต่ว่าดื่มอะเปลี่ยนมาดื่มไวน์ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมีการปรับเป็นตัวตนที่ยังชอบดื่มแต่ว่าก็มีการปรับเข้าหากันในระดับที่พอรับกันได้พี่เกดว่าถือว่าโอเคเพราะมันเป็นความเขาเรียกสายใยของความอาทรและความแยแส
ค่ะ
ชีวิตคู่หลายๆคู่ที่พังเนี่ยอันนี้พี่เกดพูดในฐานะที่ตัวเองก็มีชีวิตคู่มา24ปีอะเนาะเป้เราก็บอกเลยว่าที่มันพังเพราะฉันก็อยากจะเป็นตัวฉันอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอคุณอยากจะเป็นตัวเราอย่างเงี้ยแล้วอีกคนนึง มันไม่มีความสุขอะค่ะมันก็เลยต้องกู๊ดบายกันไป
อืม
แต่การที่เรายังได้เป็นตัวเองเนี่ยนะคะหรือว่าการปรับกันเข้าหามาบ้างบอกฉันก็ยังอยากสนุกฉันก็ยังอยากคุยกับเพื่อนผู้หญิงแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะคุยจะ enjoy ไปด้วยกันได้ไหมนะคะคือหาทางออกร่วมกันพี่เกดว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันมีความละเอียดความซับซ้อนอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์แต่มันไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าจริงๆความรักเนี่ยคือการอยู่ด้วยกันเอื้ออาทรต่อกันมีสายใยที่มองเห็นกันบ้างบางคนเนี่ยแรกๆก็รักกันดีพอหลังๆแล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะคะก็ใช้ชีวิตทำหน้าที่ของชีวิตคู่เนี่ยเพราะฉะนั้นความหอมชื่นหรือคำว่าความรักอันหวานชื่นเนี่ยมันหายไป
อืม ค่ะ
ถามว่าพี่เกดรักมา 24 ปีเนี่ยความหวานชื่นมันน้อยลงไม่นะเราสร้างได้เราทำได้แค่ต้องลงมือทำนะคะเพราะว่าจะให้เขาคิดได้แล้วทำอยู่เหมือนเดิมมันคงไม่ใช่แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าจริงๆก็อยากแบบเหมือนแชร์ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ให้ฟังว่าความรักเอาจริงๆถ้าขึ้นชื่อว่าความรักพี่เกดว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแต่ทุกครั้งที่มันดูพิกลพิการแล้วก็บิดเบี้ยวไปจากคำว่ารักเนี่ยเพราะเราเผลอทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ความรักนะคะแบบอาจจะเป็นความเห็นแก่ตัวนะคะเป็นความเอาแต่ใจพวกนี้ไม่ใช่ความรักค่ะอย่าบอกว่าโอ๊ยไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงเธอต้องรับได้เพราะเธอรักฉันอันเนี้ยมันคนละส่วนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ารักกันจะแคร์และใส่ใจกันเวลาเรารักน้องแมวอะเป้ เรารู้ว่าแมวไม่ชอบอันเนี้ยเราบังคับแมวไหมอะแต่ทำไมพอเป็นแฟนเนี่ยโอ้พอเป็นแฟนนี่ไม่ได้เลยหน้าดำหน้าแดงเลยไม่เธอจะต้องเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันจะอยู่ด้วยกันได้ถ้าเขายอมปรับตัวให้ได้ดั่งใจเราอันเนี้ยคือพูดในแง่แบบ
โอ้ก็ไม่ <chuckles> ค่ะ อืม
worst case เลยนะคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนึกถึงเวลาเรามีความรักให้ลูกให้หลานหลานมันซนทำของแตก
ค่ะ อืม
นะคะการยังรู้สึกใจเขาใจเราให้โอกาสเอื้ออาทรต่อกันที่เกดว่ายังไงก็เป็นความรักที่สวยงามคราวนี้กลับมาในส่วนของความว่าไร้คู่พี่เกดว่าก็คนไร้คู่ก็สามารถมีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักที่สวยงามได้เพราะพี่เกดถือว่าคนที่เลือกที่จะไร้คู่หรือถูกบังคับให้ไร้คู่ยังสามารถมีความรักที่รักตัวเองได้อย่างถูกทาง
ค่ะ อืม
หาสิ่งที่ใช่ให้กับชีวิต enjoy สนุกกับการใช้ชีวิตอะค่ะเพราะฉะนั้นในเวลาทำงานเราจะสนุกยังไงเลิกงานมีอะไรบ้างให้เราทำแล้วเรายังรู้สึกดีกับการมีชีวิตนะคะชีวิตเนี่ยจริงๆเรามีคุณค่าได้ในทุกๆวันหาสิ่งที่มีคุณค่าให้กับตัวเองเช้าๆนี้เติมเลยค่ะ
ค่ะ
Med Morning Breeze นะคะทุกๆวันฝากโฟเป้เอาไว้เนาะเป็นช่วงที่มีประโยชน์จริงๆนะ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เกดแล้วเดี๋ยวคุยกันอีกทีในวันศุกร์นะคะมอบกำลังใจหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาค่ะในไลฟ์ของเรานะคะก็บอกว่าเป็นตัวเองมากเกินไปมันไม่ได้นะคะบางท่านก็บอกว่า ตอนที่ไม่มีคู่ก็รู้สึกมีค่าจริงๆนะคะพี่เกดพี่ปุเป้อ่ะก็ส่งกำลังใจคือทุกคนน่ะมันอยู่ได้ด้วยตัวเองแหละนึกภาพเราตอนเด็กๆสิเราเติบโตมาเรายังไม่มีคนรักแต่เรามีสมาชิกครอบครัวหรือบางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อะไรคือเราโตมาได้ในแบบของเราเพราะฉะนั้นกับอีกแค่วันพุธที่14เนี่ยมันก็คงไม่เหลือบากกว่าแรงนะคะวางแผนไว้เลยเฮ้ยฉันจะ
อืม
celebrate ความรักตัวเองรักหมารักแมวเปย์ให้กับลูกๆด้วยชุดอันน่ารัก จะซื้ออะไรก็แล้วแต่เลยนะคะให้ตัวเองมีความสุขขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะและสำหรับช่วง
เต็มที่ ค่ะ
Met Morning Live นี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา BB